เมื่อวานนี้ค่ะพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะคะและก็พี่เอ๋เชิญยิ้มเนี่ยเขาเดินทางไปที่วัดมัชชันติการามหรือว่าวัดน้อยวงสว่าง19กรุงเทพนะคะเพื่อร่วมฟังสวดพระอภิธรรมแม่จิ๋มนพมาศภูนาผลภรรยาของพี่ไจแอนท์ เชิญยิ้มค่ะที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะพี่ไจแอนท์เนี่ยเล่าให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐฟังนะว่าแม่จิ๋มเสียชีวิตตรงกับวันเกิดของตัวเองเลยก็คือจากไปเมื่อวันที่6มกราคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม เมื่อคืนนี้นะคะเป็นวันสวดวันสุดท้ายพี่นุ้ยเชิญยิ้มนอกจากจะตั้งใจเดินทางมาร่วมพิธีสวดอภิธรรมแล้วก็ยังตั้งใจนำเสียงเพลงมามอบให้กับแม่จิ๋มด้วยเพราะว่าตัวพี่นุ้ยเองเนี่ยเขาสนิทกับภรรยาพี่ไจแอนท์มากนะคะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
ใช่ค่ะอืม
นอกจากเสียงเพลงจากพี่นุ้ยแล้วค่ะพี่เอ๋เชิญยิ้มเองก็ขอร่วมแสดงดนตรี
อืม
ด้วยการตีเปิงมังคอกเพื่อเป็นเกียรติให้กับแม่จิ๋มด้วย
ค่ะ โอ้
พี่ไจแอนท์เองก็มาร่วมตีด้วยนะคะสลับกับเล่นมุกตลกกัน
อืม
คือเพื่อทำให้บรรยากาศมันไม่ดูเศร้าจนเกินไปนักนะ
เศร้าเนาะอืม
โดย 5 โมงเย็นวันนี้นะคะจะมีพิธีฌาปนกิจศพค่ะ
ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
อืม
และส่งกำลังใจให้กับครอบครัวพี่ไจแอนท์ เชิญยิ้มกันด้วยนะคะ
อืม นะคะเพื่อนพี่น้องไม่ทิ้งกันจริงๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ